ไปพี่บ้า
ลุย
ลงบ้านตั้ม
อะไรวะรู้สึกว่า อัพแพดนี้นี่ผมไม่ค่อยชอบเลย
อืม
เป็น7 คง 79ก็ เดี๋ยวนี้ผมเลิกพกแล้วพี่เจอก็ยิงทิ้งอย่างเดียว
<laughs> เอ้ยก็เห็นตั้มยิงดีอยู่
ยิงใครไม่เคยตายเลย
หนึ่งตัวทางผม
พี่มันไม่ขึ้น damage ไง4ตัวพี่ประมาณตีหนึ่ง
ไม่ใช่กี่ตัวสองสามที่ได้
4 ตัว เห็นในเรดาร์ผม4ตัวนะ
ดีเลยเหรอว่าเราเชียวไอ้บ้านเขียวนี้อยู่นี่กับผมตวง
วิ่งจนเงินเลยพี่นัน
ไม่มีปืนชาร์จอะ
วิ่งไปโอ้
เดี๋ยวผมกำลังไป โอ้ยนี่ตรงเพื่อนคน เพื่อนเอาลงไหม
ฮะ
นั่นไง มึงจะรีบซ้ำไปไหนวะ ฮะ มึงจะรีบซ้ำไปไหน นี่ฮะเขาก็รีบซ้ำเหลือเกิน กลัวไม่ได้คิวไปได้
กำลังไม่ได้ตัวนึง
อ้าวอมรผมไม่เห็นน่ะ
นั่นแหละตัวมาสองตัว เฮ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็พี่นามีกัน2คน มาตอนไหนไม่รู้ผมไม่เห็นเลยอ่ะ ขอโทษทีอมร
ไม่เป็นไรครับ
ข้างล่างนี่เยอะนะพี่นัน
ยังไม่กล้าลงเนี่ย ค่อยๆลอยไปทีละตัว
ผมเห็นตอนแรก ผมยิงอยู่แล้วมันเข้าไปบ้านไม้อะแล้วมันก็หายไปเลย นี่ เสียงระเบิดใครอ่ะ
ผมไม่มีปืนชาร์จไงก็เลยไม่ลงเลยยิงจากตรงนี้แหละ
อ๋อนี่อยู่บ้านนี้
อะไรวะเอา
แหม AK ไม่มีจับนี่ดีดเข้าหัวดีแล้วกัน พี่มันอยู่ในบ้านนี้แหละตัวหนึ่ง นะ
เฮ้ยไม่มีปืนชาร์จอะ ได้ยินเสียงชักปืนจากบ้านไหนไม่รู้
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ข้างบนผมเห็นอยู่ตัวดำๆตัวผู้หญิงเสื้อสีดำ
กระสุนไม่พอเดี๋ยวนะ
ไอตัวส้มบ้านนู้นอีกตัวนึง
ฝั่งนู้นมันมียิงอยู่นะตามตรงเสาไฟอ่ะ
แตกแตก
แล้วโอเค มันเดินลงมาเหรอ
ใช่พี่มันมาฟาร์มของ อยู่ไหนก็หมดก็ไม่รู้ AK นี่ก็ดีดดีเหลือเกินไม่มีจับเนี่ย
ยังไม่ได้ปืนชาร์จเลย
ไอ้ระเบิดเองก็ดังไม่ยอมระเบิดสักที เอาแล้วเลโซนี่เขาไม่คิดจะบึ้มบั้มใช่ไหมเนี่ย เอ้า
จบ
อะไรอ่ะ
เราไม่อยู่ในวงมั้ง
คืออะไรเลโซนอ่ะ
เราไม่อยู่ในวงมั้ง
ไม่มันก็น่าจะวิ่งขอบขอบบ้างนะ เนี่ยพี่มี UMP เนี่ยกระบอกนึง อะไรไฟช็อตอ่ะ ผมจะเรียก AirDrop ยังไม่อยากจะเรียกเลยตอนเนี้ย
ขึ้นไปหาปืนชาร์จนะ มีแต่เอ็ม
มี UMP เนาะ
เดี๋ยวนะ ข้างบนมีป่ะไม่รู้จะดูก่อน อมรหลับยัง
ยังครับ เดี๋ยวจะง่วงเดี๋ยวค่อยบอก
เดี๋ยวผมดูคนละตัวไอ้นี่แป๊บหนึ่งไอ้ นี่คนละ
เอาไงดีไม่อยากลง
ไม่มีตัวนะพี่แต่ว่าวงมาแล้วพี่
โอเคเดี๋ยวไปดูที่เต็นท์
ยังไม่มีอะไรกับเขามากมายเลยเนี่ย เหลือแค่14คนแล้วอ่ะ airdrop อยู่บนนู้นด้วย โดนเปิดเผยตำแหน่งไม่มีใคร
หมวกสามหมวกสามอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน
คนนะพี่
เปล่าเปล่าเปล่าโดนโดนโดน
อ๋อ
อ้าวมันหาย
ได้หรอกเดี๋ยวผมจะเรียกตีน ไม่มีของเลยจิม
ไม่ตัดนะ
เนี่ยพี่มีไอ้เนี่ย
โอเคได้ละ
มี AK จับ2ตอนนี้ เสียวเสียว นั่นไง มีคนมาเลย
โหถ้าคนเดียวผมไม่รอดนะเนี่ย
โอ้ยอยู่หัวพี่นัน
พี่เอาเอดับไหมพี่ เอาเอดับไหม ผมเก็บลูกกระสุนมาพอละไม่ต้องมีใครเล่นนะเอดับ
ขออนุญาต
โอ้ยโอ้ยแลมโบแลมโบแลมโบ เดี๋ยว ขอแป๊บนึง
ขอยาอีกแล้ว อุ้ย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 
มันไม่ยืนนิ่งเลยอ่ะ
ตามระวังตามระวัง ฝั่งนู้น
อุ้ยอุ้ยล้ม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  พี่ วงก็จะมาแล้วพี่ ไม่น่าเปลี่ยนปืนเลย เดี๋ยวผมขอวิ่ง เลาะขอบเลยก่อน
ตามเข้าพงนี้ก่อนป่ะ ยิงเสร็จแล้วเพลเลย
พี่มีรถอยู่
อันไหนอ่ะ ผม ไปเลยเดี๋ยวผมวิ่งไปก่อน
มันเอาเว้ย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 
จะมาเหรอ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว วิ่งอ้อมไปทางนู้นดีกว่า มันเอามันเอามันเอาเราของก็ไม่ค่อยมีเลือดผมไม่มีแล้วด้วยเนี่ย
เลือดผมมี5กล่องเดี๋ยวตามมาเอาที่ผม
เล่นสไนไม่เป็นนะดิเล่นสไนเป็นนี่ กดมันไปแล้วเนี่ย มันเอาว่ามันเอาเรื่อง ยิงโคตรเจ็บอ่ะ
มันตามเหรอ
ไม่ตามพี่เมื่อกี้นี่ไง
อ๋อ
ยิงนี่เลยมันยิงมันก็นี่เลยไม่รู้
ตามมาเอายาผมไปพกหน่อยปะ
จะขับลงขับรถซะหน่อยก็มันก็ยิงรถซะละพอแล้วพี่ พอพี่ เข้าวงดีกว่าไหมพี่
ปะเข้าวง ไปใต้เขื่อนมะ หรือจะอยู่เหนือเขื่อน
ไปพี่ กระสุนเหลือ SMG 86 นัด AK 83 นัด
เสียดายไม่มีฟาร์มัสถ้าได้ฟาร์มัสก็จะหรูเฮ้ยผมมี AR อยู่200กว่านัดนะเอาเปล่า
วิ่งริมเขื่อนนี่เลยใช่ไหมพี่เนี่ย บ้านเศรษฐีจะมีคนไหมเนี่ย
อาจจะนะ แต่ถ้าถามแบบจริงๆก็ไม่น่าจะมีเดี๋ยวต้องรอวงก่อน
พี่ผมว่าตรงนี้มัน
ไว้ตรงนี้อันตราย
ไม่ดีนะ
นี่มามุมนี้หน่อยดีกว่า
บนบ้านนะจะมีคนไหมพี่
ลองไปดูก็ได้
ผมว่ามันปลอดภัยกว่านะเดี๋ยววงบีบอีกทีเดี๋ยวค่อย
อยู่ข้างล่างก็ได้ถ้าเราไม่คิดขึ้น
ออกดู พี่อยู่ขอบนี้ก็ได้มั้งเนี่ยไม่ต้องขึ้นไปหรอกนั่นแหละ ปึ๊บ โอ้โหวงไปนู่น เฮ้ยมีพี่
มี อยู่บนบ้านด้วย
เดี๋ยวมันมีรถเฟอร์รารี่อยู่ตรงนี้
M14 ด้วย
เดี๋ยวผม
อยู่ฝั่งซ้ายพี่นัน
มาแล้ว
ฝั่งซ้ายมือพี่นัน
ใช่อยู่ฝั่งนี้
เอ็งคิดผิดแล้วขึ้นรถ
มันเล่นรถซะแล้วแล้วเราจะไปยังไง
โอ้ยโอ้โหโดนยังมีระเบิดป๊อกหนึ่งของรถอีกนะ
โอ้ยได้กระสุนมาก็ยังดี เอาละผม เกาะสองครึ่งหนึ่งก็ยังดี พี่วง
เอาไงดีจะเปลี่ยนลูกซองดีไหมเนี่ยเพราะว่า คงต้องเปลี่ยนลูกซอง
พี่วงมา พี่เราขึ้นเขานี่เลย
SMG มันหมด ป่ะ SMG ดันหมด
SMG ผมเหลือแค่66นัดเองเนี่ย
ผมก็เลยใช้ลูกซองแทน เดี๋ยวเอา SMG ผมไปตั้มผมเก็บไม่ได้ทิ้ง
โหเหลือทั้งตี้เลยนะเนี่ย
ผมมี SMG อยู่ มีคนใช้สกา
ไม่ใช่ไม่เว้ยเหลือ22แล้วพี่
เดี๋ยวเอากระสุนกับโอ้โห วงก็ไม่ให้
มันรอ Happy Birthday เราข้างบนแล้วแหละพี่
โอกาส ยังน่าจะยังไม่มา โอ้โหวงไม่อยู่ตรงนี้หรอ ตั้ม อุ้ยอ้าว
อ้าว
อะไรวะเนี่ย
ที่หนึ่งเฉยเลย
งงพะยะค่ะ